ห้า สาเหตุหลักครับผม ทำไมคนขาดทุนหนักช่วงวิกฤตนะครับ ข้อที่หนึ่งครับผมนะครับ ใช้ leverage มากเกินไปนะครับสำหรับคนที่เขา เทรดฟิวเจอร์นะครับ สำหรับคนที่เขาเทรดฟิวเจอร์เนี่ย เวลาเขาเทรดนะครับ ส่วนใหญ่ครับจะใช้ leverage เยอะเกินไป ก็คือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นกู้มาเทรด ใช้บัญชี margin หรือทำอะไรก็ตามที่ ทำให้ตัวเองได้กำไรเยอะกว่าเงินที่ตัวเองมี กับแบบที่สองนะครับ คนที่ไม่ได้เทรดฟิวเจอร์ สิ่งที่ใช้ก็คือ leverage ทางใจครับ ใช้เยอะเกินไป leverage ทางใจหมายความว่าอะไรนะครับ leverage ทางใจเนี่ย มันเป็นเหมือนกับการโกหกตัวเอง นะครับ ทุกคนเข้ามาลงทุนส่วนใหญ่จะต้องการ กำไรที่เยอะครับ จะต้องการกำไรเยอะๆ และมองแต่กำไรครับ อ่ะ มองแต่กำไร พอมองแต่กำไรเนี่ย เขาลืมมองขาดทุนครับ พอลืมมองขาดทุนเนี่ย ตัวเองใส่เงินเข้าไปเยอะ เพราะว่าอยากได้กำไรเยอะ หรือแม้กระทั่งอยากได้ปันผลเยอะๆ โดยที่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อ่ะ อันนี้โคตรอันตราย คือเขาโกหกตัวเองว่าตัวเองรับความเสี่ยงได้ ก็เลยใส่เงินเข้าไป แต่สุดท้ายเนี่ย พอหุ้นลงจริงนะครับ พอหุ้นลงจริงเนี่ย กลับรับไม่ได้ พอรับไม่ได้เสร็จปุ๊บ ก็เกิดการขายเมื่อมันลงหนักหรือว่าเกิดความเสียหายหนักจนเกินไปนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง มันจะต่อกับข้อที่สองครับ พอข้อที่หนึ่งเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ที่บอกว่า โกหกตัวเอง นะครับ พอโกหกตัวเองแล้วหุ้นลงครับ มันจะเกิดข้อสองครับผมก็คือ ขายหุ้นผิดจังหวะ เพราะแพนิคครับ ช่วงที่เกิดวิกฤตครับ มันจะมีช่วงที่เรียกว่าตลาดแพนิค คือตลาดร่วงครับผม นะเวลาตลาดร่วงเนี่ย มันจะ ร่วง แรงมาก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  พอร่วงแรงมากครับ แล้วโกหกตัวเองแล้วยัดเงินใส่ข้างบนเยอะเกินเนี่ย พอยัดเงินใส่ข้างบนเยอะเกินเนี่ย มันจะขาดทุนเยอะครับผม พอขาดทุนเยอะนะครับ พอขาดทุนเยอะเสร็จปุ๊บ นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เขาจะตกใจว่าทำไมตัวเองขาดทุนเยอะขนาดนี้ แล้วขายหุ้นครับ ก็คืออยู่ดีๆอ่ะ ทนมาเป็นชาติแต่ทนไหว พอตลาดร่วงนิดเดียวอ่ะ จะบอกว่านิดก็ไม่ใช่ครับ มันประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขายเฉย ทนมาได้เป็นชาติอ่ะ อยู่ดีๆแบบตกใจอ่ะ ขายเฉยเลย วิธีนะครับ ซื้อหุ้น ให้ได้กำไร ก็คือซื้อถูก ไปขายแพงครับผม นี่คือ วิธีการลงทุนหุ้นให้ได้กำไร ง่ายๆครับผม ก็คือซื้อถูกขายแพง นี่เป็นอีกหนึ่งหลักฐานครับผมว่า ไอ้ที่บอกว่าทฤษฎีใครๆก็รู้ แต่ไม่เห็นใครๆทั้งโลกจะรวยเลย ถามว่าเพราะอะไร จำดีๆนะครับ กฎของการซื้อหุ้นให้ได้กำไรก็คือ ซื้อถูกขายแพง แต่สิ่งที่คนที่เขาขาดทุนหนักๆทำอ่ะ คือเขาซื้อแพงขายถูกครับ ถ้ามองด้วยเหตุผลจริงๆครับ ตอนที่หุ้นมันอยู่ด้านบนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้าน price หรือว่าด้าน value อ่ะ มันแพงอยู่แล้ว ถ้ามันอยู่ด้านบนแบบเนี้ย แล้วหากมองด้วยความเป็นเหตุเป็นผลครับ สมมติว่าตรงเนี้ย เก้าสิบ บาท แล้วตรงนี้ ห้าสิบ บาท เงื่อนไขก็คือนะครับ เงื่อนไขคือกำไรเท่าเดิมนะครับ เท่าเดิม หรือลดลงเล็กน้อย ก็คือพื้นฐานมันเหมือนเดิม สรุปก็คือพื้นฐานมันเหมือนเดิมนั่นแหละ แค่ตอนแรกอ่ะมันอยู่ราคา เก้าสิบ ใช่ไหม แล้วตัวเองโกหกว่ารับความเสี่ยงได้แล้วยัดเงินเข้าไปเกือบหมดอ่ะ พอมันลงมา ห้าสิบ บาทเนี่ยตกใจทีเนี้ย ขาดทุนแรงเกิน ตกใจขายทิ้งครับ panic sell ตอนเนี้ยกลายเป็นว่าซื้อแพงแล้วมาขายถูกครับ พอขายถูก คือถ้าคิดด้วยความเป็นเหตุเป็นผลเนี่ย ห้าสิบ คือถูกกว่า เก้าสิบ แต่ตอนเนี้ยพอคนมันตกใจอ่ะ พอแบบเลือดมันขึ้นหน้าไปแล้วอ่ะ มันขาดทุนหนักอ่ะ เหตุผลเหตุผลนี่ลืมไปหมดแล้ว สุดท้ายครับผม ซื้อแพงขายถูก แล้วนะครับ คนที่เขากำไร เขาก็จะกลับมาซื้อถูกครับผม ก็คือราคาเนี้ย แถวๆเนี้ย แล้วกลับไปขายที่มันแพงๆเหมือนเดิม สรุปก็คือเขาเป็นมนุษย์ค่อมรอบครับผม ไม่ได้ไม่ได้ดูมูลค่าหุ้นเลย ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ใส่เงินเยอะเกินแบ่งเงินไม่ดีอ่ะ มันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ นี่เป็นเหตุผลครับผมว่าทำไมคนถึงขาดทุนหนักขนาดนั้นนะครับ ข้อที่สามครับ ไม่กระจายความเสี่ยง หรือว่าไม่ diversify นะครับ บางคนเนี่ยร้อนวิชา พอเรียนไปแล้วอ่ะ ร้อนวิชาครับ พอร้อนวิชาเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเราเลือกหุ้นไม่ได้นะครับพี่พี่ถ้าเราเลือกหุ้นไม่ได้ ไม่ได้ เท่ากับครับผมนะครับ ความรู้ไม่พอครับ ถ้าเราเลือกหุ้นไม่ได้ เท่ากับความรู้เราอ่ะไม่พอ ตัวอย่างเช่นนะครับ คนส่วนใหญ่ที่เป็นมือใหม่เนี่ยจะชอบร้อนวิชาแล้วไปตามข่าวตามอะไรแล้วซื้อใช่ไหมครับผม สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถือหุ้นแค่ไม่กี่ตัวนะครับบางทีก็จะเป็นแบบถือเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีอ่ะ คือถ้าเราไม่กระจายความเสี่ยงไปในหลากหลาย sector ครับผม sector A B C แบบเนี้ย ถ้าถือเฉพาะหุ้น tech แบบเนี้ยมันอยู่ใน sector เดียวกันเนี่ย ถ้ามันร่วงครับผม มันจะร่วงทั้งแผง แล้วพอมันร่วงทั้งแผงอ่ะ พอจะพังทั้งแผง ดังนั้นเนี่ย ถ้าเอาตามจริงถ้าจะกระจายความเสี่ยงไปหลายตัวจริงๆเนี่ย แต่ละตัวต้องอยู่ต่าง sector ครับผม ต้องอยู่ต่างอุตสาหกรรมกัน ไม่งั้นเนี่ย มัน มันก็จะลงพร้อมกันอ่ะ มันจะไม่มีตัวพยุงพอร์ตว่างั้นเถอะนะครับ เพื่อแบบ sector นั้นร่วงนี่คือร่วงหมดแผง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไอ้หุ้น tech ใช่ไหม มันมี A B C แบบเนี้ย ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตามครับผม เลือกให้ได้ครับผมว่าจะเอา A เอา B หรือเอา C ถ้าเราเลือกไม่ได้แสดงว่า อ่า ทั้งสามตัวเนี่ย ความรู้เรายังไม่เป๊ะพอ หรือว่าแบบองค์ประกอบความรู้เรายังไม่พอที่จะตัดสินใจได้ ดังนั้นก็ต้องแก้ว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ยมันต้องดูอะไรเพื่อให้รู้ธุรกิจของมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องกระจายความเสี่ยงไปด้วยในหลากหลาย sector รวมไปถึงหลากหลายสินทรัพย์ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวข้อที่สามนะครับ พยายามอย่าเอาไว้ใน sector เดียวกันนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ครับ ไม่เข้าใจสัญญาณเตือนวิกฤตครับผม ตลาดหุ้นครับผมมันจะส่งสัญญาณเตือนไว้ตลอดครับผมว่าอาจจะเกิดวิกฤตเช่นนะครับ bond yield นะครับ inversion หรือว่าแบบสัญญาณเศรษฐกิจถดถอยแบบนี้ ซึ่งไอ้ค่าพวกนี้ครับนักวิเคราะห์หรือว่าคนที่เขาเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาจะออกมาเป็นข่าวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันเป็นยังไงนะครับ และตอนนี้หุ้นอเมริกาหรือว่า value ของหุ้นอเมริกามันแพงอยู่นะ คือเราไม่ได้ฟังเพื่อที่จะแบบว่าคิดว่ามันจะเกิดหรอกครับ แต่ว่าเราฟังเพื่อให้รู้ว่าอันเนี้ยรู้ไว้ด้วยว่ามันแพง รู้ไว้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าถล่มลงมานี่คือลงแรงนะ เพราะว่ามันอยู่สูงมาก แพงมากด้วย หุ้นส่วนใหญ่แพงแบบนี้ครับผม เราต้องดูสัญญาณเตือนก่อนเกิดวิกฤตด้วยครับผมว่าอ่ามันเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ามันอยู่โซนแพงแบบนี้ใช่ไหมครับ เราอาจจะไม่ใส่เต็มแม็ก ไม่ใส่เงินเต็ม ใส่เงินแค่นิดเดียว พอแล้ว เอาพอหอมปากหอมคอ เอาพอได้เรียนรู้พอแล้ว ไว้ถ้าเกิดว่ามันเกิดวิกฤตมาอีกรอบ เราค่อยอัดเต็มก็ได้ ประมาณนี้ครับผม เพื่อที่จะให้เงินของเราเนี่ยไม่กองอยู่ตลาดด้านบนจนเกินไปนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าครับผม ข้อผิดพลาดที่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุว่าทำไมคนถึงขาดทุนหนัก เพราะคนส่วนใหญ่เรียกว่าแทบจะไม่ถือเงินสดเลย สำหรับใครที่แบ่งเงินสดไว้แบบนี้จะสบายมากเวลาหุ้นลงหุ้นร่วงแบบนี้ มันก็จะมีเงินไปซื้อเพิ่มเมื่อหุ้นถูก บางคนเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปลงทุนหุ้นโดยที่ไม่เหลือเลยแบบนี้ มันก็จะลำบากในภายหลังครับผม เหมือนปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์อะครับผม เขาจะมีเงินสดไว้ backup ตลอดครับผม ไม่ว่าจะมาจากปันผลหรือว่ามาจากอะไรก็ตามแบบนี้ เขาจะมีเงินสำรองไว้ตลอด เพื่อที่จะเก็บไว้ซื้อโอกาส ไอ้ตัวที่มันขึ้นก็ปล่อยดันไป ก็ปล่อยขายไปนะครับ อันไหนที่ไม่ดีก็ขาย อันไหนที่โอเคอะถือได้ก็ถือต่อแบบนี้ครับผม นะครับก็ต้องเหลือเงินสดไว้บ้างนะครับแล้ว เมื่อเกิดปัญหาห้าข้อเนี่ยนะครับเราจะเอาตัวรอดยังไงนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือการกระจายพอร์ตครับผม มันก็จะเป็นแก้ปัญหาโดยตรงครับผมก็คือการกระจายพอร์ตไปใน อ่า นะครับหลายสินทรัพย์ด้วยครับผม หลายสินทรัพย์ด้วย นะครับ หลายสินทรัพย์ด้วย นะครับ หลาย sector ด้วยครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นเนี่ยก็ต้องแบบหลาย sector นิดนึงอาจจะ สี่ถึงห้า ก็ได้ครับผมไม่ต้องเยอะมากนะครับเดี๋ยวมันจะกระจายเกินนะครับก็อย่าลืมกระจายพอร์ตกันด้วยนะครับอย่าให้มันแบบกระจุกจนเกินไปนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือติดตามสัญญาณตลาดครับผมตามข่าวเศรษฐกิจบ้างว่า ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเวลาอ่านข่าวเนี่ยมันมันจะบอกเหตุผลอย่างผมว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันเป็นไม่เป็นผลดีต่ออเมริกานะมันไม่เป็นผลดีต่อไทยนะมันไม่เป็นผลดีต่ออะไร blah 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 เขาจะพูดไปสมมติว่าเกิดสงครามมาปุ๊บอันนี้จะไม่ดีนะเขาจะบอกอยู่แล้วนะครับ และ ข้อสามเนี่ยนะครับใช้ stop loss หรือว่า risk management ครับ คือ พอร์ตแต่ละพอร์ตครับผมไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์ใช่ไหมถ้าเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า stop loss อยู่แล้ว แต่กรณีที่เราเป็น วี ไอ ใช่ไหมครับผมถือยาวแบบเนี้ยมันควรจะมี circuit breaker ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าพอร์ตโดยรวมนะครับ ถ้าพอร์ตโดยรวมเนี่ย ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะ cut ทิ้งหมดนะพอร์ตโดยรวมติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าพอร์ตโดยรวมติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะ cut ทิ้งหมดเลยนะหมดพอร์ตเลยแบบนี้ นะครับ คือถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงๆแบบนี้อาจจะต้องยอม cut ไปก่อน เพราะอะไรเพราะว่าจุดเข้าของเราพลาด นะครับคือ อาจจะไม่พลาดก็ได้แต่ว่าเข้าแล้วมันไม่เป็นไปแบบที่เราคิดเราอาจจะวิเคราะห์มาดีแล้วแหละครับผมเราแบบเลือกมาดีแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อมันไม่เป็นไปตามแผน เราต้องมี circuit breaker ของพอร์ตนะครับว่าลบเกินเท่านี้ cut เราเริ่มใหม่ดีกว่า นะครับแล้วก็เรื่องถัดมาก็คือไม่ใช้ leverage เยอะเกินไปทั้ง leverage ในส่วนของตัวการเงินก็คือแบบไปกู้มาเทรดไปกู้อะไรก็ตามแต่กับ leverage ทางใจก็คืออย่าใส่เงินเยอะเกินไปในตอนที่แบบว่าตลาดมันพุ่งๆแบบนี้นะครับอย่าใส่เยอะเกินนะครับถ้าเกิดว่ามูลค่าของตลาดณตรงนั้นอ่ะมันแพงแล้ว อย่าไปใส่เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ครับ ถือเงินสดไว้เสมอเสมอเลยนะครับอ่าข้อที่สี่ก็คือต้องมีเงินสดไว้ตลอดครับผมอย่างน้อยก็เอาไว้ ซื้อโอกาสก็ได้ครับผม แล้วก็สุดท้ายครับ คิดแบบ long term และเลือกหุ้นคุณภาพเท่านั้นนะครับในกรณี ที่คุณผู้ชม ดี ซี เอ หรือว่า เก็บ ยาวๆอ่ะ ยาวๆแบบเนี้ย นะครับ แล้วหุ้นมันคุณภาพดีแบบเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องตกใจนะครับ มันจะสบายมากจริงๆ ไอ้วิธี DCA เนี่ย มันจะสบายจริงๆ ถ้าเราแบ่งเงินได้ดี นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าพื้นฐานดีแบบเนี้ย ไม่จำเป็นต้องแพนิคเลยครับ อันนี้เป็นไอเดียคร่าวๆนะครับ คุณผู้ชมจะ เอาไปปรับใช้หรือว่ายังไงก็ได้ สมมติว่า DCA แบบนี้ใช่ไหมครับ เราจะ DCA ทุกเดือนเนี่ยนะครับ สมมติว่าเป็นสัก อ่ะ หกพัน แบบนี้ก็ได้ครับผม หกพัน แบบเนี้ย นะครับ อาจจะแบ่งเป็นโซนก็ได้ครับผมนะครับ แบ่งเงินเป็นสามก้อนครับ ก็คือ สองพัน แรกใช่ไหม สองพัน แรกเนี่ย เราก็ DCA ปกติครับผม แล้วก็ สองพัน ที่สองเนี่ย นะครับ สองพัน ที่สองเนี่ย เก็บ ไว้ใช้ โซนสอง การบ้านของวันนี้ครับ ไป สังเกต หุ้นที่คุณผู้ชมกำลัง DCA อยู่ดีๆ ไม่ว่าจะหุ้นไทยหรือว่าหุ้นอเมริกานะครับ ไปสังเกต หุ้นของตัวเองดีๆ โดยเฉพาะหุ้นอเมริกานะ ว่าสถิติของมันเนี่ยมันย่อลึกขนาดไหนเวลาเกิดวิกฤตอะไรแบบเนี้ย แล้วให้หั่นโซนออกเป็นสามโซนครับ ก็คือ DCA ปกติอ่ะ ก็คือเป็นโซนปกติเลยครับ แล้วถ้าเกิดว่า มันเกิดวิกฤตมาแบบนี้ นะครับ เราก็เก็บเงินไว้สามโซนแบบนี้ แล้วไอ้ สองพัน สุดท้ายเนี่ย เอาไว้ใช้โซนสาม เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเงิน หกพัน ของคุณผู้ชมเนี่ย มันถูกแบ่งไว้แบบนี้ มันจะถูกใช้แค่โซนหนึ่ง ก็คือโซนปกติในสภาวะที่ก็ไม่ได้มีวิกฤตอะไร เราก็ออมไปเรื่อยๆ ออมไปเรื่อยๆ ออมไปเรื่อยๆ นะครับ เราก็ออมไปเรื่อยๆแบบนี้ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ ทีนี้ กรณีที่มันเกิดวิกฤตใช่ไหมครับ กรณีที่มันเกิดวิกฤตใช่ไหม ก็คือ เราก็จะแบ่งไว้สามโซน แล้วก็ใช้เงินเฉพาะโซนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าโซนไม่ใช่ price นะครับ มันต้องกว้างพอตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าราคาผันผวนอยู่ช่วงประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมจะใช้ก้อนนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันลงเกินลิมิต สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ผมก็จะใช้ก้อนนี้ที่เก็บไว้เนี่ยมาใส่ แล้วถ้าเกิดว่ามันลง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ผมจะ เอาก้อนนี้มาใส่ มันก็จะได้ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ตรงกลางครับผม แถวๆกลางๆเลยครับผมว่า โอเค ต้นทุนเฉลี่ยมันประมาณนี้นะ อันนี้คือกรณีที่มันลง แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่า หุ้นอเมริกาเนี่ย มันไล่ทำกำไร มันไล่ทำให้สถานการณ์ปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นโซนที่ไม่ได้แพงเวอร์แล้ว แล้ว จากที่ปัจจุบันเนี่ย ตรงเนี้ยมันเคยแพงใช่ไหมครับผม แต่ now อ่ะ ปัจจุบันเนี่ย นะครับ มันเคยแพงใช่ไหม แล้วในอนาคตหมายความว่าอีกสองปีอ่ะ มันไม่ลงอ่ะครับคุณผู้ชม มันขึ้นแบบเนี้ย ให้เราเอาเงินของโซนล่างเนี่ย สลับมาเสียโซนบนได้แบบนี้ มันเป็นเหมือนกับการถ้าลงเราจะถัวแบบนี้ ถ้าขึ้นเราจะถัวแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะลงหรือจะขึ้นเนี่ยพอร์ตมันจะ balance ดีมาก เพราะว่าโซนที่เราวางนะครับผม โซนที่เราวางสำหรับ DCA อ่ะมันกว้างมากนะครับ มันก็จะแบบไม่ได้เสียส่วนต่างอะไรขนาดนั้น กรณีที่หุ้นมีปันผลด้วยนะครับ มันจะสบายมากจริงๆ วิธีนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูครับผม แบ่งเงินเป็นโซนแล้วก็ใช้เฉพาะโซน วิธีนี้ผมก็ทำนะครับ ก็คือถ้าแบ่งเงินไว้สำหรับโซนไหนอ่ะ ก็คือจะใช้เฉพาะโซนนั้น อย่างเช่น เงินบางส่วนตอนนี้ผมเก็บไว้วิกฤตใช่ไหม ถ้าไม่วิกฤตก็ไม่ใช้ครับผม ถ้าหุ้นไม่ลงก็ไม่ใช้ ถือว่าถ้าสินทรัพย์ตัวไหนไม่ลงก็ไม่ใช้ ก็จะเก็บไว้นั่นแหละนะส่วนไอ้ตัวที่มันคอย support มันคอยปั่นเงินกลับมาแบบเนี้ย มันก็จะปั่นอยู่แบบนั้นนะครับ อ่า อันนี้เป็นไอเดียครับผมว่ามองเป็น long term แล้วถ้าจะ DCA นะวางโซนประมาณไหน อันนี้เป็นไอเดียเพิ่มเติมนะครับ สรุปครับผม ห้า สาเหตุหลักที่ทำให้ขาดทุนเนี่ย หนึ่ง ใช้ leverage มากเกินไปสำหรับคนที่เทรดฟิวเจอร์คือกู้มาเทรดรวมไปถึงคนที่ใส่เงินเยอะเกินไปด้วยครับผม เป็น leverage ทางใจ ก็คือแบบใส่แรงเกินอ่ะ อันที่สองครับผม ขายหุ้นเพราะ panic นะครับ อันที่สามคือไม่กระจายพอร์ต อันที่สี่ไม่สนใจสัญญาณตลาดว่าสัญญาณเตือนมันมาแล้วนะ และอันสุดท้ายไม่ถือเงินสด ถามว่าถ้าเขาทำแบบที่ผมเล่าเมื่อกี้ครับผมว่าผม DCA สามโซนนะสามโซน แล้วผมโซนบนเนี่ยเอโซนหนึ่งเนี่ย ผมใส่เงินแค่ส่วนหนึ่งอะแล้วมันร่วงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สมมติว่าร่วงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สามสิบนะครับก็คือลบ สามสิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จากจุดบริเวณเนี้ยมันคือโซนสองแบบนี้ใช่ไหมครับผมคำถามคือผมจะตกใจแล้วขายหุ้นชุดแรกไหมที่เก็บไปอ่ะคำตอบคือไม่ขาย เพราะอะไรเพราะว่าเงินมันถูกสำรองไว้สำหรับโซนสองไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามันลงโซนสามอีก ผมจะตกใจขายไหม ก็ไม่ เพราะว่าผมแบ่งเงินไว้สำหรับโซนสามอยู่แล้วนะครับไอโซนหนึ่งโซนสองโซนสามมันไม่ได้ใกล้กันแบบว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ มันอาจจะเป็น ยี่สิบ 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 ก็คือจากราคาปัจจุบันต้องลบหกสิบอ่ะ ถึงจะถูกใช้เงินในโซนสามแบบนี้ครับผม เราก็จะไม่ตกใจขาย พอไม่ตกใจขายเนี่ย เราก็จะมีทั้งหุ้นแพง หุ้นปานกลาง แล้วก็หุ้นถูก และถ้าเกิดว่าราคามันไหลกลับ ซึ่งบริษัทที่ดีอ่ะ ในอนาคตมันจะไหลกลับขึ้นบ้านด้านบนแน่ๆ เราก็จะกลายเป็นว่าซื้อถูกขายแพงตามสูตรไงครับ เนี่ยครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่พลาดเนี่ย มันก็จะแก้ปัญหาได้แบบนี้นะครับ ส่วนวิธีเอาตัวรอดล่ะนะครับ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาก็คือกระจายพอร์ตตามสัญญาณด้วยนะครับ มี stop loss ด้วยสำหรับคนที่ใส่เงินเยอะด้านบนเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันใส่เยอะด้านบนไม่ได้นะครับ มันใส่ได้ แต่พอตลาดลงแบบนี้ต้องมี stop loss หรือว่าจุดนี้ด้วย นะครับ แล้วก็ถือเงินสด มองระยะยาวครับผมว่า ตลาดหุ้นเนี่ยมันมองสั้นๆไม่ได้หรอก เราเร่งไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยให้ price หรือว่าราคาของมันเนี่ยนะครับ เคลื่อนไหวไปตามกลไก เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ภาพรวม ทั้งหมดทั้งมวล ห้า ข้อนะครับ mindset ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ใครที่ศึกษาด้วยตัวเองแล้วไม่ work กับผมตอนนี้ ทางช่องมีคอร์สเรียนไว้ support นะครับ สอนทั้งพื้นฐานแล้วก็เทคนิคครบจบในคอร์สเดียวเลยนะครับ ซื้อหุ้นยังไงให้มันเขียวหุ้นพื้นฐานดีไม่ดีดูยังไง ลงทุนยังไงให้มันกำไร คอร์สนี้รับจบหุ้นไทยเลยครับผม แล้วจะรู้ได้ไงครับผมว่าเป็นแน่ๆ เพราะเมื่อคุณผู้ชมลงคอร์สเรียนนะครับ ก็จะมีกลุ่มคัดหุ้นที่คอยไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์สองทุ่มนะครับ ก็จะมีการฝึกทุกๆสัปดาห์ผ่านหน้างานจริงๆครับผมว่าเฮ้ยหน้างานเนี่ยเราต้องลงทุนอะไรแล้วก็ลงทุนแบบไหนครับผม ตรงนี้สำหรับคนที่ลงคอร์สก็ได้กลุ่มคัดหุ้นตรงนี้แถมฟรีไปด้วยพร้อมกับระบบเทรดครับผม มี indicator ช่วยแยกว่าหุ้นตัวไหนเทรดได้เทรดไม่ได้ รายละเอียดโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยครับผม หากคุณผู้ชมลงทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นอเมริกาครับผม โปรแพ็คคู่ก็จะเหลือ เจ็ดพันสี่ร้อย ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้ หากคุณผู้ชมจะเอาแค่หุ้นอเมริกานะครับ สามารถลงแยกได้เช่นกันครับผม ของหุ้นอเมริกาพื้นฐานแล้วก็เทคนิคครบจบในคอร์สเดียวนะครับ แต่ว่า trade setup จะมีเพิ่มขึ้นมาจากหุ้นได้ เพราะว่าหุ้นอเมริกาจะมีลักษณะการวิ่งที่เฉพาะเจาะจงนิดนึงครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเทรดก็เลยจะเยอะกว่า Special Gift นะครับ ก็จะมีการแชร์แผนการวางพอร์ตครับผมว่าวางพอร์ตยังไงให้มันกำไรคนพอร์ตน้อยวางยังไงคนพอร์ตเยอะวางยังไงจัดสรรยังไงกระจายยังไงนะครับ อัปเดตหุ้นตลอดปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม เพราะว่าปีนี้จะเน้นหุ้นอเมริกาเยอะกว่าหุ้นไทยนะครับ มีไฟล์ Excel สำหรับวางแผนต่างๆ วางแผนพอร์ต วางแผนอะไรครับผม รวมไปถึงการใช้ เอ ไอ ในการช่วยสรุปหุ้นรายละเอียดแล้วก็โปรโมชั่นตามนี้เลย เรียนอะไรยังไงบ้าง คุณผู้ชมสามารถแคปตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับผม ใครสนใจสามารถทักมาได้ที่ไลน์นี้นะครับ หากคุณผู้ชมเอาจริงเอาจังกับชีวิตพร้อมลุยไปด้วยกันก็ทักมาได้เลยครับผม